If love is what you need, a soldier I will be. An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอเปิดตัวใหม่แล้วกันนะอ้าวก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาสอนทำฟองน้ำเดือดนะครับผม นะครับ แบบนี้เลยนะครับเป็นตัวอย่างนะครับ แบบนี้เป็นต้น งั้นเรามาเริ่มวิธีการทำกันเลย อันดับแรกเรา หาเป็นเหยียบนะครับเป็นเหยียบมานะครับผม เป็นเหยียบมาแล้วก็วางครับวางมาสี่อันนะครับสี่ทางแบบนี้ ครับผม แล้วเราขุดตรงกลางสี่บล็อกแค่ชั้นเดียวพอ เอารั้วนะครับสีอะไรก็ได้นะครับผม เมื่อเราใส่เสร็จแล้วละกันเอาน้ำที่ใส่ตรงรั้วนะครับตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ใส่ตรงนี้ตรงนี้นะครับสีทางพอดี ให้เอาเรือครับเรือสีอะไรก็ได้นะครับ เชือกวางไว้สีทางนะครับ โอเคครับเสร็จแล้วใช่ไหม ทางนี้ยังไม่ได้ใส่ครับ โอเคครับได้แล้ว เมื่อได้แล้วฟองมันก็จะเดือดขึ้นทันทีนะครับ ก็เลยเรียกว่าน้ำเดือดนะครับ แจ่มเนาะมันแหลกครับตอนนี้เราก็ขอออกไปห่างๆนิดนึงนะครับ เรามาดูอยู่ด้านบนกันเลยแล้วกันนะครับผม ดูวิวด้านบนกันนะครับเช โอ้โห ลงมาครับบัดนี้อย่างไรครับโอ้แหลกแหลกแหลกไอ้เหี้ย เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็คงมีแค่นี้กันนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีมากนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ แล้วก็กดเซฟตรงนี้เลยนะครับแล้วกด